สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับTAASERNG อิสรัตน์โชติโปรไทยนะครับ มาในลักษณะ คือสอนคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อปรับพื้นฐานใช้กับ มัธยมต้นและมัธยมปลายที่ต้องใช้ในการคำนวณโดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์นะครับ ปรับพื้นฐานนิดนึงนะครับ โดยครูเซิงอิสรัตน์โชติโปรไทย ผู้มีวิสัยทัศน์ส่วนตัวดังนี้นะครับ มุ่งสอนเน้นให้ จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลัก ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสุรัตจัดการโจทย์ นี่คือสไตล์ของการสอนของครูTAASERNG นะครับ เรามาดูการแยกตัวประกอบกำลังสองนะครับ วิธีนี้ทุกคนอาจจะทำได้โดยคล่อง แต่ก็มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ในวิชาฟิสิกส์หรือมอต้น จำเป็นต้องใช้ในการดังนี้นะครับ ตามหลักแล้ว กำลังสองก็มีลักษณะเป็น ลักษณะนี้ฮะ a x กำลังสองบวก bx บวก c สำคัญที่สุดเรามามองที่ c นะครับ c คือตัวเลขธรรมดา ซึ่งมีสองแบบคือ c เป็นบวกกับ c เป็นลบ ถ้า c เป็นบวก แยกแล้ว บวกกันนะครับ ส่วน c เป็นลบแยกแล้ว ลบกันนะ c เป็นบวกแยกแล้วบวกกัน c เป็นลบแยกแล้วลบกัน ได้พจน์กลาง พจน์กลางในที่นี้คือ x กำลังหนึ่งนะครับ x กำลังหนึ่งนะครับ นี่ฮะ x กำลังหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ วิธีง่ายๆ ตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับ7 7สามารถแยกได้เป็น1คูณ7นะฮะ เมื่อแยกกันแล้ว เราก็มาดูนะครับ ถ้า c เป็นบวกแยกแล้วบวกกัน บวกกันต้องได้8เห็นไหม ถ้า c เป็นบวกแยกแล้วบวกกัน นี่ c เป็นบวกแยกแล้วต้องมาบวกกัน1กับ7บวกกันได้8แสดงว่าใช่เลยนะครับก็คือ x กำลังสองแยกเป็น2วงเล็บคือ xx ครับ7แยกเป็น1กับ7เอาตัวมากไว้ข้างหน้านะครับ มามองดูตัวกลางนะฮะตัวกลางเป็นบวกบวก ตัวกลางเป็นบวกนะครับ ตัวกลางเป็นบวกบวกทั้งสองข้าง เอาตัวมากไว้หน้าตัวหลังไว้ตัวเล็กตัวน้อยไว้หลังนะครับ x บวก7เท่ากับ x บวก1นี่คือการแยกตัวประกอบ หาคำตอบเลยครับถ้าเป็น x เท่ากับ เรากลับเครื่องหมายตัวนี้ครับเป็นลบ7จากบวกเป็นลบจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกมันนั่นคำตอบมีลบ7กับลบ1นี่คำตอบสุดท้ายถ้าแยกตัวประกอบตอบแค่นี้ถ้าหาคำตอบตอบเท่านี้ครับ เรามอง c เป็นหลักครับมาดูตัวอย่างที่2นะครับ เป็น10 10เนี่ยเราเริ่มจากนี้ครับถ้าเราไม่ค่อยรู้เรื่องก็เป็นเริ่มจาก1 1ก็ต้องแยกเป็น10 2 2ไปหาร10ได้5 3หารไม่ได้4หารไม่ได้ก็จบแล้วครับแสดงว่าตัวประกอบของมันมีแค่1กับ10และ2กับ5 c เป็นบวก สังเกตครับต้องบวกกันต้องบวกกันต้องได้เท่ากับ7นะบังเอิญ c เป็นบวกเครื่องหมายเหมือนกันครับ จำเพิ่มเติมนะ c เป็นบวกเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้า ตัวกลางนะตัวกลาง เป็นบวกได้บวกบวก ตัวกลางเป็นลบตัวกลางเป็นลบ ได้ ลบลบ ส่วนลบกันคือ ให้แยกเป็น2อันคือ บวกกับลบ ตัวเลขมากไว้ข้างหน้าเสมอนะครับ ถ้า b เป็นบวกเอาตัวเลขมากไว้หน้าถ้า b เป็นลบเอาตัวเลขมากไว้หน้า หลักการก็คือเอาตัวเลขไว้หน้านะครับ ตอนนี้เรามาดูครับว่าข้อ2 10 แยกเป็น1กับ10และ2กับ5 c เป็นบวกต้องบวกกันต้องบวกกันแล้วได้เท่ากับพจน์กลางเราเห็นชัดเจนเลยครับว่าคือ2กับ7เพราะนั้นถ้าแยกตัวประกอบเราจะได้เป็น x x นะครับ ก็เอา5ไปทำเป็นนิสัยนะครับถ้าตัวกลางเป็นลบใส่ลบทั้งคู่ ถ้าเครื่อง c เป็นบวกเครื่องหมายจะเหมือนกันเอาตัวเลขไว้หน้าครับมากไว้หน้า อย่างนี้ครับ ตัวเลขน้อยไว้หลังถ้าเป็น x เท่ากับก็กลับเครื่องหมายแล้วครับ ลบเป็นบวก5ลบเป็นบวก2คำตอบสุดท้ายคือ บวก5กับบวก2ถ้าเป็นแยกตัวประกอบก็แค่นี้นะครับ ทำไหมครับ ค่อยๆไปนะเพื่อจะได้ปรับพื้นฐานให้เรา คล่องและเก่งถูกต้องและเร็วแม่นยำโดยสไตล์TAASERNG C เป็นบวกแยกแล้วแยกแล้ว แยกแล้ว ต้องบวกกัน ได้ พจน์กลางพจน์กลางนะครับพจน์กลางก็คือบวก9สังเกตพจน์กลางเป็นบวกบวกทั้งคู่ครับเราใส่เลยครับบวกทั้งคู่ x x บวกบวกรอเลยครับ 18ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มยังไงเราก็เริ่มจาก1กับ18เห็นไหมฮะเอาตัว1กับ18แล้วก็เริ่ม2 2หาร18ได้9 3หาร18ได้ไหมก็คือ6 4หารได้ไหมไม่ได้ก็จบแล้วนะครับก็แสดงว่ามีตัวประกอบดังนี้ สังเกตไหมครับว่าแยกแล้วบวกกันตรงได้9อะไรที่บวกกันได้9ครับ มองครับอะไรที่บวกกันก็คือตัวนี้บวกกันแล้วได้9เพราะนั้นคำตอบคือ เอามากทำเป็นนิสัยฮะ6กับ3ไปอย่างนี้ครับ นะ6กับ3ไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแยกตัวประกอบจบแล้ว ถ้าหาคำตอบกลับเครื่องหมายครับ x เท่ากับลบ6กับลบ3จบนะครับนี่คือการแยกตัวประกอบและหาคำตอบไปเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะฮะ มาดูข้อ4ครับ c เป็นบวกเห็นไหม c เป็นบวกแยกแล้วบวกกัน บวกกันแล้วต้องได้อะไรครับได้พจน์กลางก็เริ่มถ้าเรา คิดสูตรคูณไม่ทันก็เริ่มจาก1ก่อนครับ1กับ24ต่อไปก็เริ่ม2 3 4 5ไปเรื่อยครับ2เอามาตัดทอนนี้ได้12 3 8 24 4 6 24 5ไม่ได้จบแล้วครับ สังเกตว่า c เป็นบวกแยกแล้วบวกกันบวกกันแล้วได้10บวกกันแล้วได้10ครับ มามองครับบวกกันได้10คือตัวไหนครับ ตัวไหนมองเนี่ยสองตัวเนี่ยมองกันบวกกันได้10คืออะไรครับ นี่ครับบวกกันได้10เห็นนะครับ แล้วก็ตัวมากไปหน้าเพราะนั้นถ้าแยกตัวประกอบคือ x x เอามากไปหน้ามี c เป็นบวกบวกทั้งคู่ ก็ได้ไปแล้ว6กับ4เรียบร้อยนี่คือแยกตัวประกอบ หาคำตอบ ก็คือกลับเครื่องหมายครับ x เท่ากับ บวกอยู่เป็นลบ6บวกอยู่เป็นลบ4ก็ตอบนี่คือการหาคำตอบ ตรงนี้เราสอนทั้งสองอย่างคือแยกตัวประกอบและหาคำตอบของกำลังสองนะครับมาดู ตัวอย่างต่อไป สังเกตครับ ตั้งใจฟังนะ c เป็นบวกเห็นไหม c เป็นบวกแยกแล้วต้องบวกกันได้พจน์ กลางก็แยกเลยฮะ1กับ15บังเอิญ15ก็มี2ไม่ได้3ก็เป็น5เอาไปหารเอาหารตัวนี้นะครับไปหารตัวนี้ หมดแล้ว แต่สังเกตครับว่าแยกแล้วบวกกันบวกกันต้องได้นะครับ16ก็มีน่าจะเป็น15กับ1แต่ c เป็น b เป็นลบแยกสังเกตครับ c เป็นลบ เครื่องหมายต้องเหมือนกันก็คือลบทั้งคู่ นะก็ใส่เลยครับ15กับ1หาคำตอบ x เท่ากับกลับเครื่องหมายลบ15เป็น15ลบ1เป็นบวก1อันนี้เราได้2บทนะครับถ้าเป็นม.ต้นเราจะได้2บทคือแยกตัวประกอบและหาคำตอบของกำลังสองนะครับ ต่อไปมาดูครับข้อ 6 c เป็นบวกแยกแล้วต้องบวกกันบวกกันแล้วได้เท่ากับ 9 ปรากฏว่า c เป็นบวกไอ้ b เป็นบวกแยกตัวประกอบได้2ชุดคือ x x เป็นบวกบวกทั้งคู่เห็นไหมครับ14แล้วมาแยกฮะเริ่มจาก1เลยครับ1กับ14ต่อไปเริ่ม2 2หาร14ได้ไหมได้7 3หารได้ไหมไม่ได้ ก็จบ นะครับ อะไรบวกกันแล้วได้9ครับ2อันนี้บวกกันได้9คือใครครับ บวกกันได้9คือ ก็เป็น2กับ7เอาตัวมากไปหน้าครับเป็น7กับ2เรียบร้อยนี่คือการแยกตัวประกอบ หาคำตอบกับเครื่องหมายสิ่งที่เราเห็นนี้นะฮะบวก7เป็น x เท่ากับลบ7บวก2เป็นลบ2เพราะนั้นเราจะได้คำตอบของกำลังสองคือ2คำตอบคือลบ7กับลบ2เปลี่ยนครับวิธีของTAASERNGอิชรัตโชคประไทยจำได้เข้าเป็นจำได้เข้าใจใช้เป็น นะครับถูกต้องและเร็วแม่นยำฝึกนะครับเป็นทักษะเพื่อใช้ในการคำนวณขั้นสูงต่อไปนะครับแต่สำหรับม.ต้นก็สามารถหาคำตอบได้อย่างสบายๆนะครับ ต่อไปเริ่มดูนะครับ c เป็นบวก แยกแล้วต้องบวกกันบวกกันต้องได้เท่าไหร่ครับลบ10เขียนถ้าแยกตัวประกอบแยกเป็น2วงเล็บ x x บังเอิญ b เป็นลบใส่ลบทั้งคู่21เริ่มจาก1นะครับ1กับ21ต่อไป2หาไม่ได้3 7 21เห็นไหมครับ อะไรมั่งครับจากที่เราแยกตัวประกอบมาแล้วบวกกันได้10ก็คือ3กับ7เอาตัวมากไปหน้าครับ7กับ3นี่คือแยกตัวประกอบ เรียบร้อยนะครับ หาคำตอบ x เท่ากับกลับเครื่องหมายครับลบ7เป็น บวก7ลบ3เป็นบวก3นี่คือหาคำตอบของกำลังสอง ในการสอนครั้งนี้เราทั้งแยกตัวประกอบและหาคำตอบกลับกันนะครับถ้าเราได้คำตอบแล้วไปหาตัวประกอบคือกลับเครื่องหมายตรงข้ามบวกเป็นลบลบเป็น บวกนั่นเอง ดูต่อไปครับ c เป็นบวกเห็นไหม c เป็นบวกเครื่องหมายต้องเหมือนกันแยกแล้ว ต้องได้เท่ากับตัวนี้ เพราะนั้นแยกตัวประกอบก็แยกไปสองวงเล็บคือ x x บังเอิญ b เป็นลบลบทั้งคู่12เริ่มจาก1กับ12นะครับต่อไปก็เริ่ม2 3 4 5ไปอย่างนี้นะฮะวิธีง่ายๆนะครับ2หาร6หาร12ได้ไหมได้นะ6 3หาร12ได้ไหมได้คือ4 4ได้ไหมคือ3ก็จบแล้วเพราะมันซ้ำกันนะฮะ สังเกตครับว่าอะไร c เป็นบวกต้องบวกกันบวกแล้วต้องได้8ก็น่าจะเป็น6กับ2 2กับ6เพราะนั้นเอาตัวเลขมากไว้หน้านะฮะให้เป็นนิสัยคือ6กับ2จบครับคือการแยกตัวประกอบ ต้องการหาคำตอบก็กลับเครื่องหมายครับ เป็นลบก็เป็นบวก เป็นลบก็เป็นบวกเพราะฉะนั้น x หาคำตอบก็คือ คำตอบ 6 กับ 2 เป็นต้นนะครับ โอเคไหมทันไหมครับ นักเรียนต้องกลับไปทบทวนบ่อยๆนะครับจึงทำให้เกิดความเก่งนะครับและถูกต้องเลยแม่นยำ ความเก่งไม่มีแต่กำเนิดแต่เกิดจากการฝึกฝน นะครับ เริ่มดูข้อต่อไป ถ้าแยกประกอบต้องเป็น2วงเล็บ แยกเลยครับ x x c เป็นบวกเห็นไหมเล็งที่ c c เป็นบวก ก็คือต้องบวกกันได้พจน์ กลางพจน์กลางเป็นบวกบวกทั้งคู่24เริ่มเลยฮะ1กับ24 2 3 4 5ไปเรื่อยฮะ6ไปเรื่อยฮะ2หารเอามาหารนะครับเอามาหาร ได้12 3หาร ได้8 4 6 24 5หารไม่ได้6 4 24เหมือนเดิม ก็พอแล้ว สังเกตครับ c เป็นบวกมันบอกเราอยู่แล้วจริงๆหลักของคณิตศาสตร์ ถ้าเราเข้าใจ มันอย่างดีเนี่ยสังเกตนะครับว่าคณิตศาสตร์มันไม่ได้หลอกลวงเรามันเป็นความจริง เพราะนั้นเราสังเกตดูครับสังเกตไหมว่า บวกกันแล้วต้องได้14อะไรบ้างที่ได้14ครับมองครับที่เราแยกมาเมื่อกี้อะไรได้14มีตัวเดียวเท่านั้นคือ2กับ12ถูกไหมครับก็เอาตัวมากไว้หน้า ตัวหลังตัวน้อยไว้หลังนี่ได้แล้วครับคำตอบคือแยกตัว ประกอบ ต้องการหาคำตอบ x เท่ากับกับเครื่องหมายครับลบ12เป็น บวก12เป็นลบ12บวก2เป็นลบ2นี่คือหาคำตอบข้างบนคือแยกตัวประกอบ เป็นไงฮะ สังเกตไหมครับว่าถ้าเราเริ่มเรียนคณิตศาสตร์หรือวิชาคำนวณถ้าเราเริ่มเป็นแล้ว ทำได้ จำได้เข้าใจใช้เป็นเราจะ ง่ายกว่าการท่องจำเป็นไหนๆนะครับเพราะวิชาคำนวณนั้นง่ายมากที่สุดครับ มาดูแยกตัวประกอบแยกเป็นกี่วงเล็บครับ2วงเล็บตัวหน้าแยกเป็น x x c เป็นลบ แยกแล้วต้องลบกันต้องลบกันนะได้เท่ากับพจน์กลางคือลบ2ต้องลบกันนะครับ3ก็แยกเป็น1กับ3 2ไม่ได้แล้วก็แสดงว่ามีแค่1กับ3ครับ c เป็นลบเครื่องหมายต้องต่างกัน นะสังเกตครับ เครื่องหมายต่างกันคือบวกกับลบและลบกับบวกถ้า b เป็นลบใส่ลบไว้หน้าถ้า b เป็นบวก ใส่บวกไว้หน้า ถ้าใส่ b เป็นลบข้างหลังก็จะเป็นบวกเอาตัวเลขไปหน้าเสมอคือ3กับ1เห็นไหมครับจบเลย ถ้าต้องการหาคำตอบนี่ตัวประกอบจบแล้วนะ ต้องหาคำตอบ x เท่ากับกลับเครื่องหมายครับลบ3เป็นบวก3บวก1เป็นลบ1นี่คือคำตอบของ กำลังสองนะครับ เป็นไงครับ แยกตัวประกอบต้องทำ2วงเล็บหาคำตอบคือตอบเลยนะ x แยกเป็น x x c เป็นบวกเครื่องหมายต้องเหมือนกันแยกแล้วต้องบวกกันได้10 c เป็นบวกบวก b เป็นบวกบวกทั้งคู่21ถ้าเรางงก็เริ่มจาก1กับ21 2หาไม่ได้ หานี้ไม่ได้นะ3 7 21จบแล้ว อะไรบ้างครับที่สังเกตดูครับว่ามันบวกกันได้เท่ากับ10ก็ต้องเป็น3กับ7เอาตัวเลขไปหน้าเสมอครับคือ7กับ3เป็นไงครับ เราได้ตัวประกอบเรียบร้อยแล้วต้องการหาคำตอบก็คือกลับเครื่องหมายครับลบ7เป็นบวก7เป็นลบ7บวก3เป็นลบ3อันนี้เราเรียน2บทพร้อมกันเลยนะครับแยกตัวประกอบและหาคำตอบกำลังสองนะครับ ต่อไปมาดูแยกตัวประกอบ ง่ายๆนะครับแยกประกอบคือ2วงเล็บหาคำตอบคือ x เท่ากับเลยนะ แยกเป็นนะครับ x x c เป็นลบเครื่องหมายต้องต่างกันอันหนึ่งบวกอันหนึ่งลบดูครับ ลบอยู่หน้า ลบอยู่หน้าบวกอยู่หลัง เอา6มาแยกต้องลบกันได้เท่ากับตรงกลาง1เริ่มจาก1ฮะ1กับ6 2หาร3ต่อไป3หาร3ก็แค่นี้ครับ ลบกันแล้วต้องได้1ก็คือ3กับ2เท่านั้นนะครับ วิธีสังเกตเอาตัวมากไว้หน้าเอาตัวน้อยไว้หลัง มันจะทำให้เราเข้าใจเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือแยกตัวประกอบจบแล้ว ต้องการหาคำตอบกลับเครื่องหมายครับ ลบ3เป็นบวก3บวก2เป็นลบ2นี่คือคำตอบ บทอีกบทต่อไปของม.ต้นนะครับ สนุกเริ่มสนุกยังครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม FCTAASERNG ใน YouTube การสอนคณิตศาสตร์ด้วยประสบการณ์ชีวิตนะครับ มาดูต่อไปแยกตัวประกอบเราแยกเป็นกี่วงเล็บ2วงเล็บ ต้องการคำตอบ x เท่ากับตอบเลยนะสังเกตครับมองที่ c c เป็นลบต้องลบกันลบกันแล้วได้พจน์กลางเห็นไหมได้พจน์กลาง สังเกตครับ c เป็นลบเครื่องหมายต้องต่างกัน ลบตัว b เป็นลบ เราใส่ลบไว้หน้าบวกไว้หลังเพื่อตัดปัญหานะครับ2ก็จะเริ่มจาก1กับ2ครับหมดแล้ว นะ บอกกันว่าต้องลบกันได้เท่ากับไหนนะ ได้เท่ากับ1ก็ชัดเจนเลยครับ1กับ2ลบกันก็ได้1อยู่แล้วก็เอาตัวมากไว้หน้าเอาตัวน้อยไว้หลัง การแยกตัวประกอบก็สิ้นสุดหาคำตอบครับ กลับเครื่องหมายลบเป็น บวก2บวกเป็น ลบครับนี่คือคำตอบของ สมการกำลังสอง เป็นไงมาครับเริ่มง่ายยังครับ แยกตัวประกอบแยกเป็น2วงเล็บแยกเลยครับ x x c เป็นลบแยกแล้วต้องลบกันลบกันแล้วต้องได้เท่ากับตัวกลางตัวเครื่องหมายต้องต่างกันคือบวกกับลบตัวกลางเป็นบวกบวกอยู่หน้าลบอยู่หลังโอเคไหมฮะบังเอิญ2แยกได้เป็น1กับ2จบแล้วครับเป็นจำนวนเฉพาะก็ใส่เลยครับตัวเลขไว้หน้า ตัวเลขมากไว้หน้าตัวเลขน้อยไว้หลัง ตอบแล้วนี่คือแยกตัวประกอบ ถ้าหาคำตอบ x เท่ากับกลับเครื่องหมายครับบวก2เป็น ลบ2ลบ1เป็น บวก1นี่คือหา คำตอบของสมการกำลังสองนะครับ เป็นไงเริ่มสนุกหรือยังครับ การคิดคำนวณง่ายเพียงนิดเดียวครับถ้าใส่ใจและสนใจมันคำนวณง่ายกว่าทุกรายวิชานะครับอย่าลืมติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ FCTAASERNG แยกตัวประกอบทำเป็น2วงเล็บครับ x แยกเป็น x x c เป็นลบ แยกแล้วต้องลบกัน ลบกันแล้วต้องได้พจน์กลางเครื่องหมายต้องต่างกัน b เป็นบวกบวกอยู่หน้าลบอยู่หลัง เอา3มาแยกครับเป็น1กับ3หมดแล้วเพราะเป็นตัวจำนวนเฉพาะก็ใส่ตัวมากไว้หน้าตัวน้อยไว้หลังจบครับ จบแล้วคือแยกตัวประกอบ ต้องการคำตอบกลับเครื่องหมายครับ บวก3เป็นลบ3และ ลบ1เป็น บวก1ตอบ นี่สังเกต เรามาเรียนคลิปนี้เราได้ทั้งแยกตัวประกอบและหาคำตอบของกำลังสองนะครับ เป็นไงเริ่มสนุกยังครับแยกตัวประกอบทำเป็น2วงเล็บ x แยกเป็น x x c เป็นลบ แยกแล้วต้องลบกันลบกันแล้วต้องได้พจน์กลาง c เป็นลบเครื่องหมายต่างกัน ก็คือบวกกับลบ พจน์ b เป็นบวกใส่บวกไว้หน้าใส่ลบไว้หลัง24มาแยกครับเริ่มจาก1ครับ2 3 4เอา2ไปหาร ได้12เอา3ไปหาร3 8 24 4ไปหารได้6อะไรบ้างครับ c เป็นลบแยกเราต้องลบกันมันบอกชัดเจนในคณิตศาสตร์มันมีหลักอยู่แล้วนะครับถ้าเราสังเกตดีๆในโจทย์มันก็บอกทักษะเราอยู่แล้ว c เป็นลบก็ต้องลบกันลบกันได้2ก็มีคำตอบเดียวครับคือ6กับ4หลักการของครูเซิร์ชอิสระก็คือเอาตัวมากไว้หน้าครับก็กลายเป็น6กับ4จบแล้วครับแยกตัวประกอบ ต้องหาคำตอบ x เท่ากับกลับเครื่องหมายครับลบ6บวก6เป็นลบ6ลบ4กลับเครื่องหมายเป็นบวก4ตอบเห็นไหมครับ เป็นไงเริ่มสนุกแล้วสิครับ ไหนลองคิดเองดิ แยกตัวประกอบคือทำอะไรต้องมี2วงเล็บหาคำตอบคือตอบเลย x กำลังสองก็แยกเป็น x x สังเกตครับ c เป็น ลบแยกแล้วต้องลบกันลบกันต้องได้ พจน์กลาง พจน์ได้เครื่องหมายต่างกัน บวกกับลบพจน์กลางเป็นบวกใส่บวกไว้หน้า ใส่ลบไว้หลัง เอา6มาแยก1กับ6 2 3นะ2ไปหารนะครับได้3 3แล้วแสดงว่ามีแค่นี้ครับ อะไรที่ลบกันแล้ว c เป็นลบเขาบอกว่าลบกันนะเห็นไหมครับ c บวกบวกกันนะ บวกกันได้อะไรพจน์กลางนี่คือ เขา จริงๆคณิตศาสตร์เป็นความจริงนะครับไม่ได้ประยุกต์อะไรทั้งสิ้นถ้าเราเข้าใจหัวใจของคณิตศาสตร์ มันจะเรียนง่ายมากนะครับ เขาบอกว่า ลบกันแล้วต้องได้1อะไรบ้างครับจากที่เราแยกมาก็คือ3กับ2เอาตัวมากไว้หน้าเสมอปึ๊บ3 2จบแล้วครับแยกตัวประกอบ ต้องหาคำตอบกลับเครื่องหมายจากลบเป็นบวกบวกเป็นลบคูณเป็นหารหารเป็นคูณ บวก3เป็นลบ3ลบ2เป็น ลบ2เป็น บวก2ตอบครับ เป็นไงเริ่มสนุกแล้วครับแยกตัวประกอบทำ2วงเล็บหาคำตอบ x เท่ากับจบเลย c เป็นลบแยกแล้วต้องลบกัน นะเครื่องหมายต่างกันดูที่พจน์ b พจน์ b เป็นลบลบอยู่หน้าบวกอยู่หลังเห็นไหมครับ12มาแยกครับเป็น1กับ12เริ่มจาก1ครับ ยกเว้นเราท่องสูตรคูณแม่นก็เริ่มจากอะไรก็ได้นะครับ2 3ไปเรื่อยนะฮะ4 2ไปหาร12ได้6 3ไปหาร12ได้4 4ไปหารได้3 3แล้วแสดงว่า ตัวประกอบที่ได้คือ เท่านี้ สังเกตครับ c เป็นลบลบกันแล้วต้องได้4นักเรียนสังเกตครับลบกันได้4มีตัวเดียวครับ ก็คืออะไร6กับ2เอาตัวมากไว้หน้าเอาตัวน้อยไว้หลังจบครับตัวประกอบ ถ้าเรากลับกับเครื่องหมายเท่านั้นเอง ลบ6เป็นบวก6บวก2เป็นลบ2ตอบครับการหาคำตอบ มาดูอีก2ตัวอย่างสุดท้ายนะครับเพราะ นักเรียนน่าจะเข้าใจกันมากแล้วก็ฝึกบ่อยๆจะได้คล่องอย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ FCTAASERNG นะครับ แยกตัวประกอบแบ่งเป็น2วงเล็บหาคำตอบเท่ากับเลยแยกเป็น x x สังเกต c เป็นหลักครับ c เป็นลบแยกแล้วต้องลบกันลบกันแล้วต้องได้เท่ากับพจน์กลางเครื่องหมายต่างกันดูพจน์กลางครับพจน์กลางเป็นลบลบอยู่หน้าบวกอยู่หลัง เอา5มาแยก1กับ5จบแล้วเพราะเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้กับเอาตัวมากไปหน้าครับ5กับ1เห็นไหมครับ จบแล้วคือการแยกตัวประกอบ ต้องการคำตอบกลับเครื่องหมายครับจากลบเป็นบวกบวกเป็นลบคูณเป็นหารหารเป็นคูณลบ5เป็นบวก5บวก1กลายเป็นลบ1นี่คือคำตอบของ สมการกำลังสอง เป็นไงครับเริ่มสนุกครับ แยกตัวประกอบแยกไป2วงเล็บ หาคำตอบตอบเลย c เป็นลบแยกแล้วต้องลบกันลบกันแล้วต้องได้พจน์กลางเครื่องหมายต่างกัน ถ้า b เป็นลบ ลบอยู่หน้าบวกอยู่หลัง เอา4มาแยกเริ่มจาก1ครับ1แล้วมา2 3ไปเลยนะ1กับ4 2หาร4ได้2 3หารไม่ได้จบ ก็ ตัวประกอบก็คือ1 4 2 2สังเกตครับต้องลบกันได้3มีตัวเดียวครับลบกันได้3มีตัวเดียวเท่านั้นครับคือนะครับ4กับ1เอาตัวมากไว้หน้าเอาตัวน้อยไว้หลังจบครับนี่คือแยกตัวประกอบ หาคำตอบกับเครื่องหมายครับลบเป็นบวกบวกเป็น ลบ1นี่คือคำตอบของการหาคำตอบกำลังสองเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์กับ นักเรียนทุกคนนะครับตั้งแต่ม.ต้นและม.ปลายเพื่อปรับพื้นฐาน คลิปนี้ขอจบ การแยกประกอบเพียงเท่านี้และหาคำตอบของ สมการกำลังสอง นะ อย่าลืม ติดตามนะครับ อิชรัตน์โชคประไทย TAASERNG FC TAASERNG ใน YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จำได้เข้าใจใช้เป็นถูกต้องรวดเร็วแม่นยำ อย่าลืมติดตามพบกับ TAASERNG FC TAASERNG นะครับสวัสดีครับ